สองคนนี้ปั้นร้านขายเครื่องสำอางธรรมดาให้มีรายได้แตะ 10,000 ล้านดอลลาร์ในอเมริกาได้ แถมเป็นร้านที่วอร์เรน บัฟเฟตต์นักลงทุนระดับโลกเข้าไปลงทุน Ultra Beauty ทำได้ยังไง หลายคนอาจรู้จัก Ulta เป็นแค่ร้านขายเครื่องสำอางทั่วไปในอเมริกา แต่จริงๆแล้ว Ulta มีกลยุทธ์ที่ไม่ธรรมดาต่างจากคู่แข่งอย่าง Sephora จนขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆในวงการทำรายได้เหยียบหมื่นล้านดอลลาร์ถึง 3 ปีติด นี่คือริชาร์ดและเทอร์รี่สองคนที่ปั้นแบรนด์ Ulta ขึ้นมาเมื่อ 35 ปีที่แล้ว ต้องบอกว่าจุดเด่นของ Ulta ไม่ใช่แค่ขายสินค้าที่เป็น beauty แต่มันมีproduct แบบครอบจักรวาลตั้งแต่ถูกสุดยันแพงสุด ถ้าใครเคยไปจะเห็นครีมกันแดดราคาหลักร้อยวางใกล้กับครีมบำรุงระดับ counter brand หรือออกไปอีกก็จะเจอไดร์เป่าผมราคาหลักหมื่นได้เลย ทีนี้หลายคนคงนึกถึง Sephora หรือ EVEANDBOY บ้านเรา แต่นี่คือ 3 จุดต่าง ต่างแรกคือ range ของราคา เพราะ Ulta จะมี range ของราคาที่กว้างกว่ามาก ขณะที่อีก 2 แบรนด์ไม่ high-end ไปเลยก็อยู่ในระดับกลางถึงถูก นั่นทำให้กลุ่มเป้าหมายก็ต่างกันไปด้วย แต่ Ulta มีแต้มต่อมากกว่าเพราะกินรอบวง ตอบโจทย์ได้ทุกกลุ่มลูกค้าทุกเพศและทุกวัยเพราะด้วย range ของราคา ต่างที่ 3 คือ Ulta เป็น one stop service มีตั้งแต่ร้านซาลอนแว็กขนยันบริการเจาะหูในที่เดียวกัน ในขณะที่แบรนด์อื่นไม่มี มาถึงจุดนี้เหมือนทุกอย่างจะเป็นเรื่องบังเอิญแต่ Ulta คิดมาแล้ว เขาเห็นว่าลูกค้าหนึ่งคนมักจะซื้อของจากหลายที่ บางคนซื้อรองพื้นจาก counter brand แต่ไปซื้อโฟมล้างหน้าจากร้านทั่วไป เขาเลยรวมทุกอย่างทุกราคาไว้ในที่เดียวกัน แล้วการมีร้านทำผมไว้ในร้านตอนนั้น เขาก็ไม่ได้มีไว้เพื่อบริการลูกค้าอย่างเดียว แต่มันคือกลยุทธ์ของ Ulta ในการดึงแบรนด์ high-end ที่ขายเฉพาะในร้านทำผมมาขายใน Ulta แถมยังมีการวางกลยุทธ์ด้าน location ขณะที่คู่แข่งเลือกอยู่ในห้างใจกลางเมือง Ulta ฉลาดรู้ position ตัวเองไม่เปิดแข่งแบบตรงๆ เลยเน้นอยู่นอกตัวเมืองแต่ยังเข้าถึงง่ายและมีที่จอดรถเยอะ ทั้ง 3 จุดต่างและการวางกลยุทธ์ของ Ulta ทำให้ Ulta ประสบความสำเร็จจาก 211 สาขาในปี 2007 สู่ 1,500 แห่งทั่วอเมริกาในปัจจุบันสรุปแล้ว Ulta คือตัวอย่างของแบรนด์ที่เป็น first move กล้าคิดต่างทำต่างจนประสบความสำเร็จและมีbranding ที่แข็งแกร่งกลายเป็นผู้นำในตลาดร้านขายเครื่องสำอางของอเมริกา